การประกอบปั๊มสุญญากาศ หลายคนอาจจะเรียกว่าปั๊มลมก็ได้ การที่เบรกจะนิ่มนั้นเกิดจากการทำหรือการสร้างสุญญากาศของเครื่องยนต์ในรถปัจจุบันนั้นจะใช้วิธีการอยู่ 3 แบบ แบบแรกก็คือใช้ปั๊มลมหรือปั๊มสุญญากาศที่ติดอยู่ด้านหน้าของเครื่องยนต์ส่วนมากและจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆนี่คือ ปั๊มลมรถของรถยนต์รุ่นใหม่ ส่วนที่เป็นเฟืองนั้นถูกขับโดย เฟืองที่มาจากด้านในของเครื่องยนต์สุญญากาศแบบที่2นั้นที่เกิดจากการสูบของเครื่องยนต์หรือลูกสูบเคลื่อนที่ลงเคลื่อนที่ขึ้นหรือกลวัฒน์การจุดระเบิดของเครื่องยนต์นั่นก็คือท่อรั่วไอดีเครื่องยนต์แก๊สโซลีนหรือว่ารถเก๋งแบบที่3ใช้กับรถยนต์กระบะรถยนต์รุ่นเก่าๆนั่นคือตัวไดชาร์จด้านหลังก็จะเป็นปั๊มสุญญากาศที่ตั้งอยู่ส่วนมากแล้วใช้กับรถยนต์รุ่นเก่าๆก็จะมีท่อลมออกอีก เราสามารถทดสอบได้ว่าปั๊มลมของเรานั้นเสียหรือไม่ วิธีการก็คือเอาเท้าเหยียบลงไปที่แป้นเบรก แล้วทำการ เหยียบ3ครั้ง 1 2 3 ครั้งที่4ให้ท่านเหยียบเบรกเอาไว้ แล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ขณะสตาร์ทเครื่องยนต์นั้นเครื่องยนต์จะต้องติดและแป้นเบรกนั้นจะต้องยุบตัวลงเล็กน้อย จากความรู้สึกของขา นั่นแสดงว่าระบบเบรกของท่านนั้นใช้งานได้ดีใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าแป้นเบรกของท่านนั้นไม่ยุบตัวลงแสดงว่าระบบเบรกของท่านนั้น ไม่สามารถใช้งานได้ดีได้อย่างปกติเบรกทั่วไปเนื่องจากว่าระบบสูญญากาศนั้นทำงานผิดพลาดถ้าท่านเหยียบเบรกแล้วแป้นเหยียบเบรกไม่ยุบตัวลงนั่นหมายความว่า ระบบสูญญากาศหรือว่าที่รู้จักกันทั่วไปก็คือหม้อลมเบรกนั้น แผ่นไดอะแฟรมด้านในอาจจะฉีกขาด นั่นเองข้างในนี่เป็นแผ่นไดอะแฟรม หรือ ท่อลมนี้ อาจจะ รั่ว วิธีการทดสอบง่ายๆโดยการดึงข้อต่อจุดนี้ออกมาโดยใช้คีมเป็นคีมล็อก ใช้คีม แล้วดึงออกมา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ จะมีลมดูดลมจะต้องดูดเข้าอย่างแรงเดี๋ยวเราจะเอากระดาษหนึ่งแผ่น แตะ ใกล้ๆสิ่งที่ปรากฏก็คือจะมีลมดูด เห็นไหมครับลมดูดนี้จะต้องแรง ยิ่งเร่งเครื่องยนต์ยิ่งแรง เราเมื่อออกมาก็จะเป็นรอย ลักษณะเป็นรอยแสดงว่า ลมสุญญากาศนั้นมากพอที่ทำให้รถยนต์ของท่านนั้นเบรกนิ่มได้ถ้าเราดึงสายลมเส้นนี้ออกมาแล้วไม่มีลมดูดหรือดูดน้อย และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เบรกในรถยนต์ของท่านนั้นมีอาการแข็งเบรกไม่อยู่ต้องใช้แรงเหยียบเป็นอย่างมากสาเหตุที่ไม่มีลมดูดนั้นโดยมากที่พบเจอก็คือ ปั๊มสุญญากาศนั้นเสีย ส่วนมากแล้วจะเกิดขึ้นกับปั๊มลมปั๊มสุญญากาศแต่จะไม่เกิดจากลมที่ใช้ ลมดูดจากเครื่องยนต์ในบางกรณีนั้นทดสอบมาทุกอย่างแล้วหาสาเหตุไม่เจอเพราะฉะนั้นให้ท่านทดสอบการรั่วตรงจุดนี้ระหว่าง แม่ปั๊มเบรก และหม้อลมเบรกจุดนี้ มีการรั่วไหลข้อบกพร่องอีกอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับรถที่เบรกแข็งนั่นก็คือหน้าสัมผัสของแม่ปั๊มเบรกไม่สนิทติดกัน สาเหตุเพราะว่าไม่มีประเก็นให้ท่านสังเกตดูว่าจุดนี้มีประเก็นหรือไม่ที่สัมผัสกันถ้าไม่มีประเก็นทำให้สูญญากาศนั้นมีการรั่วไหลขณะที่คนขับนั้นเหยียบเบรก หรือขณะที่คนขับนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือ เอาฟองน้ำใส่ซันไลต์ผสมน้ำและบีบให้เป็นฟองแล้วมาหยอดบริเวณรอยต่อที่เป็นน็อต2ตัว ส่วนมากแล้วจะเป็นน็อตเบอร์12ยึดแม่ปั๊มเอาไว้ ติดกับหม้อลม และอีกคนหนึ่งก็ไปทำการเหยียบ เมื่อทำการเหยียบเบรก ถ้าหม้อลมส่วนนี้รั่ว จะมีฟองดันออกมา ตามจังหวะการเหยียบของเบรกนั่นคือหมายความว่าหน้าแปลนของรอยต่อแล้วมีการรั่วไหลของสุญญากาศถอดน็อตเบอร์12ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอีกด้านหนึ่ง ใส่ประเก็นหรือใส่กาว อีกวิธีการหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ผลนั่นก็คือใช้อุปกรณ์ของช่างแอร์ลักษณะวิธีการก็คือเหมือนเป็นการแวกสุญญากาศในระบบแอร์ออกด้วยการต่อท่อเข้ากับ หม้อลมต่อเข้าท่อเส้นนี้ให้มันดูดอากาศออกมาเมื่อเราต่อท่อเสร็จแล้วเหมือนแวกในระบบแอร์ก็คือ ตอนนี้เข็มอยู่ที่ ศูนย์ ถ้าเราเดินเครื่องเข็มนั้น ก็จะมีสองด้านด้านหนึ่งไปทางขวา อันนั้น เราสามารถที่ทำได้ด้วยการอัดลมเข้าไปแต่ไม่แนะนำแน่ควรเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นตอนนี้ เข็มอยู่ที่แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเดินเครื่องแล้ว10 นาทีเรามาดูเข็มไม่ต้องตีไปทางซ้าย ตอนนี้5 นาทีผ่านไปแล้วเราจะสังเกตได้ว่าเข็มนั้นจะชี้มาที่เขียนเครื่องหมายว่าเครื่องหมายลบสีขาว แล้วเราก็ปิดเครื่องเสร็จแล้วเราก็ปิดวาล์ว แล้วเราก็สังเกตดูว่าเข็มมันจะต้องอยู่ที่เดิมปั๊มลมที่รั่วหรือปั๊มลมที่เสียหม้อลมที่รั่ว หม้อลมที่เสียอาจจะมีการรั่วตามจุดข้อต่อต่างๆเข็มนั้นจะตีไปทางขวามือเช่นเดิมแต่รถยนต์คันนี้ ผ่านไป10 นาทีแล้วเรามาทำการทดสอบ ไม่มีการรั่วเนื่องจากว่าเข็มนั้นอยู่ตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงท่านจะสังเกตเห็นว่าเมื่อสักครู่นั้นผมเอามืออุดที่ปลายสายที่หม้อลมเบรกเพราะฉะนั้นต้นทางของสายก็จะต่อมาที่นี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลมดูดนั้นไม่เพียงพออาจเป็นไปได้ว่าท่อที่ต่อมาตรงจุดนี้ถือต้นทางนั้นไปยังปลายทางอาจจะมีการรั่วไหล ท่านต้องดูว่ามีการแตกหักตรงจุดใดบ้าง ในการติดตั้งปั๊มสุญญากาศหรือปั๊มลมเข้ากับเครื่องยนต์นั้น รถยนต์หลายรุ่นเป็นเฟือง และรถยนต์หลายรุ่น เป็นฟันสองตัวแล้วแต่ แต่จะเป็นรถยนต์รุ่นใดก็ตามที่ไม่ต้องตั้ง mark หรือไม่ต้องมีสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้น สามารถสวมลงไปบนเฟือง หรือรถยนต์ท่านอื่นที่ไม่มีเฟืองก็สามารถสวมลงไปได้เลย เพียงแต่ให้ตรงล็อกของมันเอาเสริมบริเวณรอบๆ ตอบได้ ที่คอ